นี่ เรื่องงานแต่งไอ้ปลายฟ้า พวกมึงอย่าให้จัวรู้เลยนะให้จัวมันรู้นะ
อืมไปละ
เจ๊
เจ๊บอยว่าเราควรบอกพี่จัวไม่งั้นพี่จัวก็รู้จักคนอื่นอยู่ดีอะ
เจ๊ เราบอกเองอ่ะมันเจ็บน้อยกว่านะเว้ย อย่างน้อยอ่ะ ตอนที่มันรับรู้อ่ะ เราก็อยู่นะเว้ยเจ๊
โหล กูไม่บอกมึงจะให้มันรับรู้มึงให้มันรับรู้ของมึงไปเองกูไม่พูด
เจ๊ก็ต้องบอกเจ๊เป็นผู้ใหญ่
ไม่ได้กูไม่กูไม่กูไม่ให้มันรับรู้เรื่องนี้หรอก
บอกอะไรวะ ฮะคุณต้องรับรู้อะไร
อ่า
คุณจัว ไม่ไม่มี
นี่พวกมึงมีอะไรกันปะเนี่ย ฮะ
ไม่ม
ไม่มี
เปีล่าครับไม่มีอะไร
ไม่มีเออไม่มีกูเออคิดไปเองคิดมาก
ไม่มีอะไรจัว เออเออ
แล้วกูต้องรับรู้อะไรเรื่องอีเจ๊แต่งงานผัวเด็กที่ชื่อว่าเบสนะ
ว้ายบ้าเอออะไรแล้วไม่มี เออแบบ
อืม
เออแต่งงานแต่งงานแต่ไม่ได้กูแต่งคนอื่นเขาแต่ง
ใครอะ
มึงไม่รู้จักหรอกโอ้ถามมันไม่เนี่ยโอ้ยจ้านเออมึงไม่รู้จักเขาหรอก
ไกลตัวมึงไกลตัวมึง
ชื่ออะไรล่ะชื่ออะไร
เออ
ฮะชื่อ ชื่อ
ปลายฟ้าเมียเก่ามึงอะ อุ๊ปส์ กูขอโทษนะที่กูปิดมึงเรื่องงานแต่งงานปลายฟ้า
ขอขอโทษอะไร กูไม่ได้เป็นไร โอเค
พี่จัวโอเคจริงๆใช่ไหมครับ
กูกูโอเค กูเห็นเขามีความสุขกูก็ดีใจด้วยไง ไม่เป็นไรจริงๆกูโอเค กูโอเค
เจ๊นั่นแหละ
มึงมึงอยากให้เขารับรู้มึงให้เขารับรู้กูไม่รับกูแต่กูขอไม่รับรู้
เจ๊เป็นผู้ใหญ่ไงเจ๊ต้องพูดเจ๊ต้องบอก
ไอเดียมึงมีค่ามึงอยากเขารับรู้มึงก็ทำไปจัดไปเถอะ อ๋อค่ะอ๋อเอาตั้งแต่ต้นเลยเหรอฮะ